ใช้เลยเครื่องรูดบัตรแบบใหม่ที่ง่ายกว่า สบายกว่า ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก ไม่ต้องติดต่อธนาคาร แค่มีติดตัวง่ายกว่า ใหม่กว่า ร้านค้าไหนก็มีได้ Tap to Pay บริการรับชำระเงินรูปแบบใหม่บนแอปแม่มณี แตะง่ายใจสบายไม่ต้องใช้เครื่องรูดบัตร กรอกยอดขาย ยื่นให้แตะเงินเข้า อยากประหยัดเวลาลดต้นทุนให้ลูกค้าจ่ายง่าย หยิบมือถือขึ้นมา สมัครตามไปพร้อมๆกันเลย เข้ามาที่แอปแม่มณี กดปุ่มสมัครแล้วใส่พินยืนยันตัวตน อ่านเงื่อนไขทั้งหมด และกดยอมรับเงื่อนไขสำหรับใช้บริการ Tap to Pay กดยอมรับเงื่อนไขรับชำระผ่านบัตรเครดิต และขอข้อมูลใบกำกับภาษี กรอกข้อมูลใบกำกับภาษี ใส่ที่อยู่ในการส่งเอกสารและกดยืนยัน เลือกเบอร์โทรศัพท์เพื่อกรอกรหัส โอ ที พี กดตกลงรอผลอนุมัติการสมัคร แค่นี้ก็สมัครได้แล้ว พร้อมรับ Tap to Pay แตะง่าย ใจสบาย วิธีรับชำระเงินโดย Tap to Pay เลือกไอคอนเพื่อเข้าสู่หน้าชำระ ไปยังหน้าจอ Tap to Pay ใส่จำนวนเงินที่ต้องการ กดปุ่มเรียบร้อย แจ้งลูกค้านำบัตรหรืออุปกรณ์แตะเพื่อทำการชำระ ระบบแสดงหน้าจอสำหรับระบุอีเมลรับ e-slip ไม่ว่าคุณจะเป็นร้านค้าอะไร แตะได้ทั้งบัตรเดบิตและบัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์ Contactless แตะได้ทั้ง Google Pay Fitbit Pay Garmin Pay แตะง่าย จ่ายสบายไม่ต้องใช้เครื่องรูดบัตร ใช้เลย Tap to Pay บนแอปแม่มณี สมัครฟรีโหลดเลย